เอาละครับผมจะใช้เวลานะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม เหลือเวลาไม่กี่นะครับไม่กี่นาทีแล้วนะครับผมก็รอเลขด่วนอยู่นะครับ ซึ่ง เดี๋ยววันนี้นะครับไปกันเร็วๆเลยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่มีที่ซื้อนะครับด่วนเลยนะครับแอด นะครับ @AP นะครับ77นะครับ แล้วก็ใส่เลยครับผมแอดเข้าไปเลยครับผมจะมีที่ซื้ออยู่นะครับ อย่าลืม เลขด่วนวงในนะครับสายในเขาให้วิ่ง7นะครับ สายในให้วิ่ง7นะครับ วิ่ง7กับ8นะครับ สายในก็ให้7กับ8นะครับ ส่วนตัว นะครับ ตัวเลขเนี่ยครับ ส่วนตัวเลขก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงมาดูของผมก่อนนะครับ สายในให้วิ่ง7นะครับ สามารถที่จะ เอาไปได้เลยครับ ชุดนี้เป็นชุดสูตร3ตัวนะครับ นี่เดี๋ยวเปิ้ลไปเร็วเลยนะ เดี๋ยวมันจะไม่ทันเวลานะครับ เราจะใช้เวลามากไม่ได้นะครับ15 38 8 บวก4 2บวก2เป็น4 16 20 23 27 27บวก3 30 4 5 9 18 18บวก3 21 21บวก7เม็ดเดียวผมนะ แอปเปิลได้เม็ดเดียวนะครับ408นะครับ ไปอย่างเร็วๆเลยนะครับผมนะ เม็ดเดียวเลย408นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นมานะครับอุ๊ย อันนี้เป็นชุดเก่านะครับ เดี๋ยวยังไงลงให้ สำหรับสูตรเลข VIP นะครับ หลายท่านคงอยากจะรู้นะครับว่ามีอะไรบ้าง นะครับ เลข VIP เนี่ยนะครับ ผมจะบอกไว้เลยนะครับ ต่อให้มีหลายสูตรนะครับ แต่ว่าตัวเลขชนนะครับ ดูไว้นะครับ สำหรับเลข VIP นะครับ เราได้ที่ 9717 นะครับ 9818 1 นะครับ และในส่วนของชุด 3 ตัวเนี่ยนะครับ 408 อ้าว นี่เห็นไหมครับ 408 กับ 418 419 และ 408 นะครับ 418 419 นี่ครับ ของ VIP นั้นนะครับเนี่ย คือเราจะมีเฉพาะ 7181 408 308 เห็นไหมครับ ชุดของ VIP นะครับผมนะ แล้วก็นี่ นะครับ 8118 อย่างนี้แหละครับ นี่อันนี้ 9119 นะครับผม ชุดนี้เนี่ย นะครับ เป็นชุดที่ดี อันนี้ 308 อีกแล้วนะครับ ชนกันสนั่นหวั่นไหวนะครับผมนะ อันนี้ก็ VIP นะครับเห็นไหมเนี่ย นี่ พวกนี้นะครับ สรุปแล้วนะครับ ชุด VIP เนี่ยนะครับ ในงวดนี้นะครับ จัดได้ก็คือจัดนะครับ เราจะได้ที่ 97 นะครับ 98 และ 1718 ทีนี้เราก็จะไปแยกบนนะครับ แยกบนแยกล่างเลยนะครับ เอาแล้วนะด่วนเลยนะ เห็นแล้วก็ใส่เลยนะครับผมเนี่ย มีแต่เก็บ18 191 ทั้งนั้นเลยครับ อันนี้ของ VIP นะผม 970 เนี่ย หางเดียวนะครับผมไปอย่างเร็วผมกลัวไม่ทันเนี่ยนะครับ เพราะว่าสายในเขามาแล้ว ผมก็ต้องรีบเนี่ย นะครับ capture ไว้เลยครับผม ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ